สวัสดีพี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง FC ใหม่ FC เก่าด้วยเนาะจ้าเข้ามาแล้วฝากพี่น้อง FC กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยนะจ๊ะของคนละไลค์ของคนละแชร์ของคนละหนึ่งติดตามจ้าให้จอยจะได้มีกำลังใจระว่างแนวทางอยู่กับพี่น้อง FC ต่อไปแบบดุนๆและก็ยาวๆนะจ๊ะสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆทางหน้าช่อง YouTube ด้วยกันทุกคนทุกท่านที่มารับชมแนวทางจ้ามาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรมัดรวมจากวันที่5เดือน3 2567มื้อนี้ก็มาพบกับแนวทางของแอดจอยคือเก่าแล้วก็ตามเคยจ้า ผลฮานอยมัดรวมของมื้อวานวันที่4ให้ข่าวตัวใดแบบใดก็เดี๋ยวมาเบิ่งผลย้อนหลังกันก่อนจ้า สำหรับมัดรวมเมื่อวานวันที่4แอดจอยให้ไปที่เด่น04วิ่งรูดจ้า สำหรับผลเฉพาะกิจ6 3 5พลาดไปจ้ะ2ตุลา14 14จับคู่พลาดไปอีกมันจะเข้าเด่น4วิ่งรูด4จ้ะสำหรับเฉพาะกิจ2ตัวล่างจ้า สำหรับพิเศษ393พลาดไปจ้ะล่าง00 00โอ้มือนี่แอดจอยติดเบิ้ล00เต็มเลยแต่บริการเบิ้ลไว้ให้โอ้มา00เต็มเต็มเลย อ่ะสำหรับเลขเบิ้ล00ผ่านไปอีกเข้าเด่น0วิ่งรูด0จ้า สำหรับรอบพิเศษ2ตัวล่างเนาะจ้าสำหรับรอบปกติ53 535ผ่านไปเนาะล่าง91ก็ผ่านไปจ้าสำหรับรอบ VIP 821ผ่านไป สำหรับ82ของเฮาชุดกันก็มาหลักร้อยหลักสิบเนาะจ้า2ตัวล่าง VIP จะ18จับคู่เข้าไปที่81รอบ VIP จ้า อยู่ในชุดกัน สำหรับ3ตัวของเฮาผ่านไปเนาะจ้ามื้อนี้เนาะ อ่ะสำหรับผล ฮานอยของหมู่บ้านก็ตามนี่เลยเนาะจ้ะโอ้โหเขาเด่น0วิ่งรูด0เขาเด่น4วิ่งรูด4จับคู่เขาอยู่ในชุดกัน81 18เนาะจ้ะโอ้โหมาหน่วยสุดอีกแล้วเนาะ เมื่อนี้ฝากตามต่อละกันจ้ะสำหรับฮานอยมัดรวมของเฮาแนวทางสีมาตามสูตรหรือบ่สีเดินดีหรือบ่มื้อนี้ก็รอลุ้นอีกที่หนึ่งจ้าไอ้ตัวก็คำนวณให้ไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันแล้วจะถ้ามักถ้าชอบปล่อยตามด้วยจ้ะเด้อถ้าบ่มักบ่ชอบปล่อยผ่านได้จ้ะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยพี่น้อง FC ไว้ด้วยละกันจ้า สำหรับมัดรวมมื้อนี้แอดจอยให้ไปที่เด่น2กับ8วิ่งรูดจ้า สายวิ่งสายรูดของเฮามักตัวใดชอบตัวใดนำไปวิ่งไปรูดได้จ้า จับคู่2มี2 3 24 29 20 เด่น8วิ่งรูด8จับคู่มี82 83 84 81สำหรับตัวกันจ้า12 13 14 19เมื่อนี้ขอติดเบิ้ลไว้หน่อยละกันเนาะสำหรับสายเบิ้ลของเฮานะจ๊ะสำหรับเลขเบิ้ลเมื่อนี้ขอติดเบิ้ลไว้ที่ โอ้โห สำหรับเลขเบิ้ลเมื่อนี้แอดจอยขอติดเบิ้ลไว้อยู่ที่22ละกันเนาะจ้ะกับ33อ่ะ ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อจ้ะนี่สำหรับสายเบิ้ลเนาะจะติดเบิ้ลไว้สักนิดหนึ่งก็ยังดีเนาะจ้ะ พอเมื่อวานได้เบิ้ล00บริการไว้ให้เดี๋ยวมาสำหรับตัว3ตัวบนจ้า สูตร3ตัวบนมันนี่ขอจะไปที่8 2 0 8 2 0 8 2 9 2 9 2 1 4 2 1 4 2 8 3อ่ะนี่คือ3ตัวบน เดี๋ยวมาเบิ่งตัวเด่นตัวเน้นกันก่อนจ้าเผื่อมีตัวหมักตัวชอบคือกันเนาะ สำหรับเลขเบิ้ลจ้า2233แอดจอยขอเน้นไปที่เบิ้ล22อ่ะมือนี้แอดจอยขอติดเบิ้ล2233เด้อจ้ะเห็นกันอยู่เนาะ เขียนตัวหนังสือห่างไปหน่อยเนาะจ้ะสำหรับเด่น อยู่ในชุดกันจ้ะ12 13 14 19ขอเน้นไปที่13 14 82 84 29 20แนวทางหวยฮานอยสูตรมัดรวมมือนี้คือตามนี้เลยเนาะจ๊ะอันนี้คือตัวเลขของเอสจอยก็อยู่ในระหว่างประมาณนี้เนาะจ๊ะเพราะว่าอันนี้คือให้4น้อยเนาะจ๊ะเฉพาะกิจถึง VIP จ้ะหรือว่าพี่น้อง FC มักอยู่ในรอบใดมือนี้ก็ลองนำไปเปรียบเทียบอีกที่หนึ่งได้เนาะจ๊ะโอ้โห ลืมเน้นเลข3ตัวสำหรับ3ตัวจะขอเน้นไปที่ 283 กับ 820 นี่คือสูตร 3 ตัว เราจะมักตัวใดชอบตัวใดหรือว่ามักดูในรอบใดลองนำไปเปรียบเทียบอีกทีหนึ่งได้จ้า มื้อนี้ก็ขอให้มาปังๆ ขอให้มาตัวเน้นตัวเจาะละกันเนาะจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า